สวัสดีครับผม กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นเลยครับ เหมือนทุกครั้งครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ2ฮะกดติดตามโซเชียลมีเดียที่น้องเขาแปะไว้ทุกครั้ง เพราะเหมือนที่บอกฮะ 2026 เรามีกิจกรรมเยอะ เราจะมีงานอีเวนต์ เราจะมีโปรโมชั่นต่างๆ อยากเข้าร่วมกลุ่มเบรกต้องไปที่กลุ่มไหน อยากทำกิจกรรมอะไรแล้วแต่ต้องติดตามไว้เหมือนที่บอกก่อนนี้เรามีแจกของไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมีเพิ่มรวมไปถึงอะไรที่อลังการแน่นอน อันนี้บอกได้เลยครับยังพูดมากกว่านี้นี่ประมาณเดือน 5 ถึงเดือน 6 มีแน่นอน ส่วนวันนี้ทำอะไรแน่นอนฮะหนึ่งในรุ่น background นิดนึงแล้วกัน ก่อนหน้านี้ตอนที่ซุปเริ่มสะสมแล้วกันนะฮะ license ของตัว EPL หรือตัว Premier League อยู่กับ Topps ใครที่ทานอาจจะเคยเปิด Topps Chrome รุ่นเก่านู่นนี่นั่น แล้วก็มาอยู่กับ Panini ยาวเลย จนกระทั่งซีซั่นล่าสุดฮะ license ของ EPL กลับมาอยู่กับ Topps แล้ว วันนี้เราจะมาเปิดในส่วนของตัว EPL Chrome ครับ ซึ่ง EPL Chrome บอกอย่างนี้ก่อนทุกคน มันก็จะมี Hobby มี Breaker Delight เดี๋ยวคงมี Sapphire มี Tin Box มี Value Box มี Hanger Box SKU ค่อนข้างเยอะ วันนี้ที่จะเปิดก่อนคือในส่วนของตัว Value Box บางคนเรียก Value บางคนเรียก Booster แล้วแต่ละกันมันคือแต่ว่าหลักๆ ก็คือเราเรียกว่าในส่วนของ Value Box เนี่ยเป็นกล่องไซส์ประมาณนี้1กล่องจะมี 7 แพ็คแพ็คหนึ่งมีการ์ด 4 ใบครับ 7 4 ก็ 28 ใบ เพราะฉะนั้นกล่องหนึ่ง 28 ใบแน่นอนฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วถึงปีนี้ทุกรุ่นที่เราเปิด 95%แล้วกันมีขายอยู่ในทุกโซเชียลมีเดียของเรา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Facebook หน้าร้านมีหมดนะฮะ อันนี้คือส่วนของตัว Value Box สุดท้ายแล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยวซุปเปิดทุก SKU แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาจจะไม่ได้เปิด Breaker Delight นะ ในส่วนของ Hobby ส่วนของ Tin ในส่วนของ Hanger เราทยอยเปิดแน่นอนฮะ แต่วันนี้จะเปิดในส่วนของตัว Value Box ก่อน Value Box สามารถลุ้นอะไรได้ลายเซ็นก็ลุ้นได้แต่ไม่ได้การันตีนะ Hobby ก็การันตีลุ้นของโหดได้ทั้งหมดเลย Insert ได้ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เขาจะมี Exclusive ในส่วนของตัว อ๋อ นี่ไง Monday Night Lights ที่จะออกในนี้ด้วยสามารถออกได้เนี่ย2 Exclusive Monday Night Lights Insert per box เพราะนี้อันนี้ก็สามารถออกได้ การ์ดสวย อยากให้ทุกคนได้ลองดูกัน เพราะเนี่ยว่าเราเริ่มที่ Value Box แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเปิดทุก SKU แน่นอนครับเพราะฉะนั้นไปลองดูกัน อาจจะฟลุกได้ของโหดก็ได้ใครไม่รู้ไปลุย ใครอยากเห็น Value Box ออกของสุดของความโหด เพราะช่วงนี้ดวงเรามานะ ดวงเรามานะตั้งแต่เลเนตคาวครับ5ลายเซ็นเมสซี่ one of one มาคอยดู Value Box นี่แหละจะนำมาซึ่งความโชคดีต่อเนื่อง หรือเราจะกลับสู่สามัญชนเดี๋ยวก็รู้อุ๊ย7ซองเปลี่ยนชีวิตมาขอดูทุกคน คริสริชาร์ด เอสเตเว Refractor เป็นทอมวัตสัน แล้วก็ Alive and Kicking นี่เป็น insert นะสวยนะ สองสองอย่างรวดเร็ว Harry Gray โมซาลา วานบิส แล้วก็ แรนเชอร์กี้ป่ะ แรนเชอร์กี้ นี่เป็นเหมือนโมโจ สวยดีนะ นาวาเนรี่นะ Monday Night Lights นี่ insert ที่เขาการันตีกับอีกใบหนึ่งแอนโทนีกอร์ดอนก็สวยนะรุ่นนี้อยู่แล้ว ยังไม่เจออะไรเปลี่ยนชีวิตนะ โคโลมัวนี้ แมคคาที่ บานาโดแล้วก็ insert The Streets Won't Forget ปาปี้ซิเซ่ insert ใบที่สองเฮ้ยการเปลี่ยนชีวิตมาทีสิ เหลือสามซองเองนะ เปลี่ยนชีวิตให้ผมหน่อย ได้เป็นลันม่วงธรรมดาไม่เปลี่ยนชีวิตแล้วดิ เวอร์จิลทับ75อ่ะหยวน การ์ดเวอร์จิลทับ75ใส่ดีสุดของซองนี้เศร้าจังไม่เปลี่ยนชีวิตอ่ะ ได้แค่เวอร์จิลเองอ่ะอีกอันหนึ่งก็ต้องเป็น Monday Night Light และอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็น insert ธรรมดา แน่เลย base อาริอัสนี่ไง Monday Night Light แอนโทนีแล้วก็ Monday Night Light คือโอ้โหเจ้าโกเมส เศร้าจัง โวบไม่เปลี่ยนชีวิตเลย มา จงเปลี่ยนชีวิตซะเดี๋ยวนี้ โอ้โห มีแค่ That's His Job มั้งเห็น background แวบๆแล้วอะ Futures เศร้าเลยตื่นโอ้โห เจ้าโกเมสวูฟอีกใบ ไม่เปลี่ยนชีวิตเลย มาเดี๋ยว recap ให้ ฮะ Value Box ไม่เปลี่ยนชีวิตครับ <laughs> Value Box ไม่เปลี่ยนชีวิต มา recap ให้อะ base card หนึ่งปึกก่อน นี่ base card หนึ่งปึก ที่เป็น Exclusive Mojo สี่ใบเป๊ะสี่ใบนี่ Exclusive Mojo ได้ Refractor สองใบ Insert ทั่วไปแล้วก็ That's His Job Street Won't Forget Alive and Kicking นี่ 3 ใบ แล้วก็ที่เขาการันตีก็คือ Monday Night Night ได้เป็น นาวาเนรี่กับเจ้าโกเมสสวยดีนะ การ์ดสวยดูดี Run หนึ่งใบถูกทีม run สูงไปหน่อยในส่วนของ VVD Virgil van Dijk ทับ75ป่ะ72ทับ75 นี่ เลยไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่นี่คือ Value Box เหมือนที่บอกฮะ Value Box สามารถลุ้น Rare Insert ได้ สามารถลุ้นลายเซ็นได้ แค่บังเอิญกล่องนี้ไม่มาครับ แต่ว่า <laughs> ที่บอกอยากฟังคอมเมนต์ทุกท่านว่าคิดไงกับกล่อง Value Box หรือ EPL Chrome โดยรวมเลยอยากรู้ดูเบรกมาคิดไงกับ Breaker Delight คิดไงกันในส่วนของตัว Hobby ทั้งหมดเลย รวมถึงอยากให้เปิดกล่องประเภทไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างสำคัญ 2 อย่างเลยคือว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ รวมไปถึงกดติดตามโซเชียลมีเดียเราไว้ฮะเพราะมันจะมีบอกว่าเราจะมีกิจกรรมแจกของเมื่อไหร่ เราจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายก่ายกองในปีนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามไว้จะได้ไม่พลาด วันนี้ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ